Holysai
และนี่คือสายอัปเกรดสุดคุ้มจากทาง Hakugei ที่จะเพิ่มความสนุกในการฟังเพลง เนื้อเบสแน่นกระชับ ฟังเพลงได้อย่างสนุกลงตัว กับสายอัปเกรด Hakugei Aquamarine รายละเอียดจะเป็นยังไงแล้วมาติดตามชมไปพร้อมกันนะครับ แต่ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กันให้ด้วย ส่วนใครที่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามกันให้ด้วยนะครับ เพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดการอัปเดตสินค้าใหม่ๆจากทางเรา Holysai ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วเราตามไปดูพร้อมกันเลยครับ Hakugei Aquamarine เป็นสายอัปเกรดคุณภาพจากทาง Hakugei ที่ผลิตด้วยมือทุกขั้นตอน ตัวสายสีฟ้าใสออกแบบมาได้อย่างสวยงาม โดยภายในตัวสายจะเป็นเนื้อทองแดงชุบเงินแบบ โอ เอฟ ซี ที่เคลือบด้วยเงิน ศูนย์จุดหก ไมโครเมตร เป็นสายสัญญาณแบบถัก แปด ครับ โดยสาย หนึ่ง เส้นใหญ่จะประกอบด้วย สิบหก แกน ขนาดสาย ยี่สิบห้า เอ ดับเบิลยู จี ตัวสายเคลือบด้วย Litz ที่จะช่วยป้องกันคราบเขียวจากตัวสายเมื่อใช้ไปในระยะเวลานาน ตัวสายหุ้มด้วยวัสดุคุณภาพ Dupont พี วี ที่มีความยืดหยุ่นทนทานต่อการใช้งาน แถมตัวสายยังมีความนุ่มจัดเก็บง่าย โดยทาง Hakugei ได้ออกแบบตัวสายให้ครอบคลุมการใช้งานกับชุดหูฟังได้อย่างหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นชุดหูฟังที่ใช้ขั้วสัญญาณแบบ เอ็ม เอ็ม ซี เอ็กซ์ สอง พินแบบ ศูนย์จุดเจ็ดแปด มิลลิเมตร และ สอง พินขนาด ศูนย์จุดเจ็ดห้า มิลลิเมตร หรือพิน C สำหรับหูฟัง เค แซด แต่ต้องขอบอกเพื่อนๆไว้ก่อนนะครับว่าโปรดเช็คสเปคตัวหูฟังก่อนเลือกซื้อ เพื่อให้ตัวสายสัญญาณและตัวหูฟังใช้งานร่วมกันได้ แถมตัวสายยังเพิ่มความพรีเมียมด้วยชุด splitter แยกสายที่เป็นวัสดุโลหะมีความแข็งแรง บวกกับตัวรวบสายที่จะทำให้จัดเก็บสายได้ง่ายขึ้น โดยตัวสายครับเขาจะมีหัวสัญญาณให้เราเลือกซื้อด้วยกัน สอง แบบ ได้แก่หัวสัญญาณแบบ สามจุดห้า มิลลิเมตร และหัวสัญญาณแบบ balance สี่จุดสี่ มิลลิเมตร โดยในส่วนของน้ำหนักของตัวสายจะอยู่ที่ สามสิบเจ็ด กรัม ถือว่าเป็นชุดสายสัญญาณที่มีน้ำหนักกำลังดี ใช้ประกอบกับชุดหูฟังและพกพาออกไปฟังเพลงข้างนอกได้แบบสบายๆ โอเคครับเพื่อนๆ ได้เวลามาแกะกล่อง Hakugei Aquamarine กันแล้ว มาดูกันครับว่าภายในกล่องมีอะไรกันบ้าง ตัวกล่องจะมาเป็นแพ็กเกจกล่องเหล็กที่สามารถทำเป็นกล่องเก็บสายได้ในตัว และเมื่อเราเปิดกล่องออกมาครับ เราก็จะพบกับตัวสายสัญญาณอยู่ภายในกล่อง โอเค เรามาดูที่ตัวสายสัญญาณกัน จากที่ได้ลองจับตัวสายครับ ความรู้สึกอย่างหนึ่งเลย คือตัวสายมีน้ำหนักที่เบา เนื้อสายนุ่ม ม้วนจัดเก็บง่าย แถมตัวสายยังถักออกมาได้อย่างสวยงาม ตัวขั้วสัญญาณและหัวสัญญาณ ก็เลือกใช้วัสดุที่มีความแข็งแรงทนทาน ประกอบเข้ากับหูฟังได้ง่าย และนี่คืออุปกรณ์ทั้งหมดของ Hakugei Aquamarine แต่ต้องขอบอกเพื่อนๆไว้ก่อนนะครับว่าอุปกรณ์ดังกล่าวอาจมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นอยู่กับล็อตการผลิตณเวลานั้น โดยในส่วนของแนวเสียงของ Hakugei Aquamarine เมื่อผมได้ลองใช้ชุดสายประกอบเข้ากับตัวหูฟัง ทำให้ผมรู้สึกว่าเนื้อเสียงมีความกระชับมากยิ่งขึ้น เนื้อเบสที่ขับออกมามีความกระชับ นุ่มลงได้ลึก มวลไม่หนาจนเกินไป speed เบสปานกลาง ฟังเพลงที่มีจังหวะได้อย่างสนุก ในย่านเสียงกลางมีความชัดเจนไม่ว่าจะเป็นเสียงร้องหรือเสียงดนตรี ซึ่งในส่วนของเสียงแหลมครับเขาจะให้ความชัดเจนของเนื้อเสียงที่ขับออกมาปลายแหลมมีความนุ่มนวลชัดเจนลากไปได้ไกลมีความฟุ้งฟิ้งแอบมีประกายเล็กน้อยในด้านเสียงร้องเขาจะออกในโทนอุ่นใสเป็นธรรมชาติตำแหน่งนักร้องจะอยู่ตรงกลางด้านเวทีเสียงครับเขาจะมีความกว้างมากกว่าความลึกเล็กน้อยการแยกมิติของเสียงร้องและเสียงดนตรีแยกกันออกมาได้อย่างมีมิติสัมผัสได้ถึงทิศทางและตำแหน่งของชิ้นดนตรีได้อย่างชัดเจน โดยรวมครับผมรู้สึกว่าสายอัปเกรด Hakugei Aquamarine เป็นสายอัปเกรดที่ช่วยให้แนวเสียงของตัวหูฟังจากแนวเสียงเดิมๆของสายสัญญาณที่แถมมาให้ในตัวหูฟังเมื่อได้ใช้กับสายอัปเกรดความรู้สึกอย่างหนึ่งเลยครับเนื้อเบสมีความหนากระชับมากยิ่งขึ้นทำให้รู้สึกว่าฟังเพลงที่มีจังหวะได้อย่างสนุกเนื้อเบสมีความนุ่มไม่รู้สึกอึดอัดแถมยังดึงรายละเอียดของเนื้อเสียงออกมาได้อย่างดีมากยิ่งขึ้นบวกกับการออกแบบตัวสายที่มีความสวยงามและวัสดุที่มีคุณภาพจนผมรู้สึกเลยครับว่า Hakugei Aquamarine เป็นชุดสายอัปเกรดถักแปดชุดเริ่มต้นในราคาเบาๆที่ตอบโจทย์เพื่อนๆที่กำลังมองหาชุดสายสัญญาณอัปเกรดในราคาสุดคุ้มเมื่อเทียบกับคุณภาพเสียงที่ขับออกมาหากเพื่อนๆสนใจครับแวะมาสอบถามรายละเอียดจากทีมงาน Holysai ได้เลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆชาว Holysai กับเทปรีวิวสายอัปเกรด Hakugei Aquamarine เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันยังไงบ้างครับหรือใครที่ได้ลองซื้อไปฟังแล้วรู้สึกกันยังไงบ้างแวะมาพูดคุยคอมเมนต์กันได้ใต้เทปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับพบกันใหม่เทปหน้าสวัสดีครับ